สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับหักภาษีของ YouTube สำหรับพี่น้องและเพื่อนๆที่เป็นยูทูบเบอร์รวมไปถึงเจ้าของเว็บไซต์ที่นำโฆษณาจาก Google AdSense มาติดบนเว็บไซต์ของตัวเอง ก็คงจะสงสัยว่า ทำไม Google ส่งอีเมลมาให้ส่งข้อมูลภาษีสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาไขข้อสงสัยข้อมูลและวิธีการกรอกแบบฟอร์มอย่างละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ เชิญชมกันได้เลยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับมีอีเมลส่งมาจาก YouTube เกี่ยวกับการยื่นภาษี ใจความว่าเราติดต่อคุณเนื่องจาก Google จะส่งดำเนินการหักภาษีนที่จ่ายตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกา จากเงินได้ของครีเอเตอร์ที่มีถิ่นอยู่นอกประเทศสหรัฐ ภายในปีนี้อย่างเร็วที่สุดคือในเดือนมิถุนายน 2021 ในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า เราจะขอให้คุณช่วยนำส่งข้อมูลด้านภาษีของคุณใน AdSense เพื่อประกอบการพิจารณาการหักภาษีนที่จ่าย ในจำนวนที่ถูกต้อง หากคุณเข้าข่ายที่จะส่งชำระภาษี ทั้งนี้หากคุณไม่ส่งข้อมูลด้านภาษีของคุณภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2021 Google อาจจำเป็นต้องหักภาษีในอัตราสูงสุด 24% จากเงินได้รวมทั่วโลกของคุณ สำหรับพี่น้องและเพื่อนๆที่เป็นยูทูบเบอร์รวมไปถึงเจ้าของเว็บไซต์ที่นำโฆษณาจาก Google AdSense มาติดไว้บนเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ จากการที่ผมสอบถามทีมสนับสนุนของ Google เรื่องที่ YouTube ส่งอีเมลเกี่ยวกับภาษีและแบบฟอร์ม ผมจะอธิบายไว้อย่างนี้นะครับ จากการที่ผมได้แชทข้อความพูดคุยกับทีมสนับสนุนของ Google ทีมสนับสนุนของ Google ได้บอกชัดเจนว่า ในกรณีคนดูจาก USA หรือทำรายได้ จากคนดูจาก USA Creator อาจจำเป็นต้องส่งข้อมูลภาษี นั่นก็หมายความว่าคลิปวิดีโอของท่านที่มีคนดูในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือว่า USA ดูคลิปวิดีโอของท่าน แล้วสร้างรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านต้องเสียภาษีนะครับ เรื่องนี้ไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าฐานข้อมูลของท่านเป็นคนไทยและอยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งฐานข้อมูลไม่ได้อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ข้อความต่อมานะครับ ทีมสนับสนุนของ Google ได้บอกชัดเจนว่า ในกรณีที่ไม่ส่งข้อมูลภาษี ก็อาจจะโดนหักภาษี โดยใช้เพดานสูงสุดสำหรับเพดานสูงสุดก็คือ 24% นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ หากคนดูคลิปวิดีโอของท่านในสหรัฐอเมริกาหรือว่า USA แล้วคลิปวิดีโอของท่านสร้างรายได้ 500 บาทในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็นั่นหมายความว่าท่านต้องโดนหักภาษี 24% นะครับ การคำนวณนะครับ ตัวอย่าง 500 ลบ 24% เท่ากับ 380 บาทนะครับ ท่านก็จะได้รับเงิน 380 บาท หรือหักภาษีร้อยละ 24 บาทนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ส่งภาษี บางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคลิปวิดีโอของเรามีคนดูในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่า USA ให้ท่านเช็คดังนี้นะครับ ให้ท่านเปิดแอป YouTube Studio ขึ้นมาแล้วกดคำว่าดูเพิ่มเติม แล้วกดคำว่าผู้ชม ท่านก็จะเห็นประเทศที่ดูคลิปวิดีโอของท่าน แล้วก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์สำหรับคลิปวิดีโอของท่านที่เป็นภาษาไทยก็ไม่น่าเป็นห่วงเรื่องภาษีนะครับ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยที่คนสหรัฐอเมริกาดูคลิปวิดีโอของเรานะครับ แต่เราต้องทำตามนโยบายของ Google นะครับ โดยทำการส่งข้อมูลภาษีให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีการส่งข้อมูลภาษีมีวิธีดังนี้นะครับ ให้ท่านนะครับทำตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ 1 นะครับ เข้าไปที่ Google AdSense คลิกคำว่าการชำระเงิน แล้วคลิกตรงที่จัดการข้อมูลภาษี 2. คลิกตรงที่เพิ่มข้อมูลภาษี 3. ให้ท่านคลิกตามวงกลมสีแดงที่ผมวงเอาไว้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกตรงที่เริ่มกรอกแบบฟอร์ม W-8BEN 4. กรอกข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษี บรรทัดที่ 1 ใส่ชื่อและนามสกุลของท่าน บรรทัดที่ 2 ใส่ประเทศไทย บรรทัดที่ 3 ใส่หมายเลขประจำตัวประชาชนของท่าน กรอกเสร็จแล้วให้คลิกถัดไป 5. กรอกที่อยู่ผู้เสียภาษี ให้ท่านกรอกที่อยู่ของท่านให้เรียบร้อย กรอกเสร็จแล้วให้คลิกถัดไป 6. อ่านข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วทำตามที่ผมวงเอาไว้สีแดง ยังอยู่ในขั้นตอนที่ 6 นะครับ 6/1 ให้ทำตามผมวงเอาไว้สีแดง เมื่อท่านทำเสร็จแล้วให้คลิกถัดไป 7. อ่านข้อมูลอีกครั้ง แล้วทำตามที่ผมวงเอาไว้สีแดงแล้วคลิกถัดไป 8. อ่านข้อมูลแล้วกรอกชื่อนามสกุลของท่าน ตรงช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีแดง เพื่อเป็นการลงนามว่าเรายินยอมแล้วคลิกตามวงกลมสีแดงที่ผมวงเอาไว้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกถัดไป 9. อ่านข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วกดตามวงกลมสีแดงแล้วคลิกส่ง 10. ข้อมูลของท่านก็จะปรากฏขึ้นมาก็เสร็จสิ้นในการส่งข้อมูลภาษี สำหรับการกรอกข้อมูลภาษีมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ ถ้าเราอ่านและทำความเข้าใจสักนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิกก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ